สวัสดีครับพามาดูดัสสันอีกหนึ่งคันนะครับ เครื่อง TD23 วางเครื่องพิกอัพฝาขาวนะครับ มีเล่มพร้อมชุดโอนลอย เครื่องวางใหม่ไม่ได้ลงเล่มนะครับ เป็นเครื่องตัวเก่า ย้ายถังน้ำมันมาวางไว้ด้านหน้านะครับ แล้วก็ นี้มีนิดหน่อยโซนประมาณนี้ยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดนะครับ ก็เอามาให้ดูเอามาชมก่อน รถเครื่องดีไม่ไอนะครับ ไอระบายไม่มี คัสซีมีดามนะครับ ดามมา ดามบรรทุก ตลอดแนวนะครับ มีคอกมาให้ สำหรับรถเกษตรครับ เข้าไร่เข้าสวน นะครับพื้นกระบะยังสวย ครับ โดยรอบดูสวยงามนะครับ ท่อออกข้างด้านคนนั่งนะครับด้านซ้าย รถเสริมแหนบมาเรียบร้อย นะครับโอเค พร้อมใช้งานนะครับ รถเครื่องดีควันไม่ไหล คันนี้ต่อ 29,900 บาท นี่ครับเครื่อง โอเคครับ เราๆครับราคาเราๆก็เครื่องดีครับแรงๆเลยสนใจติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 087-188-2272 ครับ Facebook หนุ่มรถยกท่าตะเกียบนะครับ